เพราะฉะนั้นคำว่า ทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรณาภวันติ หรือตั้งแต่เต็มสูตรนี้พระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60เนี่ย ที่บอกว่าเทวธรรมา ภาษาบาลีนะ เทวธรรมาเนี่ยคือธรรมะสอง
ครับ
พระพุทธเจ้าให้ศึกษาสองคำว่าสองนี่จากเวทนา แล้วก็ขยายเป็นพระบาลีพยัญชนะบาลีว่าทวเยนะ เวทนายะคือให้ขยายสองจากเวทนาเนี่ย และทำเวทนาสองเนี่ยเป็นหนึ่ง ให้รวมลงสโมสรนา เอกสโมสรนาภวันติ ทำให้สรุปเหลือตัวความจริงความแท้ เวทนาแท้กับเวทนาเกหรือเวทนาเทียมเวทนาที่ถูกกิเลสปรุงแต่ง กับเวทนาที่รู้ความจริงตามความเป็นจริง ไม่มีกิเลสเข้าไปร่วม ให้ชัดเจนภาษา พยัญชนะก็บอกอย่างนี้แหละ คุณต้องตามรู้ภาษานี่เรารู้ไปถึงสภาวะจริงให้ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระไตรปิฎกเล่ม9ข้อ
เล่ม10ครับ
อันนี้ข้อ9ข้างบน
อ๋อ
เล่ม9ข้อ 87
อ๋อ ท่านเอามาสองอย่าง
แล้วก็มีเล่ม10ข้อ60อาตมาพูดถึงเล่ม10ข้อ 60เล่ม9ข้อ87ดูกระภิกษุทั้งหลาย
ครับ
สมณพราหมณ์เหล่าใด ที่มีทิฏฐิว่านิพพานในปัจจุบัน ย่อมบัญญัติว่านิพพานปัจจุบันเป็นธรรมะอย่างยิ่ง ของสัตว์ผู้ปรากฏ ด้วยเหตุ5ประการ เขาเหล่านั้นเว้นผัสสะ นะเว้นผัสสะ นะแล้วจะรู้สึกได้นั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้อ้าวนี่ข้อ 9 เล่ม9นี่ในพรหมชาลสูตรนี่จริงท่านตรัสไปเยอะเลยเว้นผัสสะมันจะไม่มีเวทนาให้ปฏิบัตินั่นเอง
เล่ม 9
เพราะฉะนั้นมึงไม่มีฐานปฏิบัติกรรมฐานไม่มี ส่วนข้อ2ส่วนเล่ม10ข้อ60นั้นบอกว่าธรรมะทั้งสองเหล่านี้ นะธรรมะทั้งสองเหล่านี้พูดไปแล้วเมื่อกี้เทวธรรมา รวมเป็นอันเดียวกัน กับเวทนาโดยส่วนสอง กลับไปที่ส่วนสองอยู่มันยังมีส่วนสองอยู่ เทวธรรมานั่นไงวงเล็บเอาไว้โดยพยัญชนะบาลีทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรนาภวันติ ภวันติคือทำให้ได้สำเร็จเรียบร้อย สามารถปฏิบัติทำให้เวทนาเหลือเวทนาหนึ่งเอกสโมสนารวมลงเป็นหนึ่ง ซึ่งอาตมาก็ขยายความในภาษาไทยภาษาให้ง่ายให้ตื้นไปไม่มากมายแล้ว คุณต้องมีสภาวะรองรับแล้วก็ฟังมีเหตุปัจจัยที่เป็นความรู้ประกอบไปเรื่อยๆ ไม่เช่นนั้นคุณปฏิบัติธรรมไม่รู้เรื่องหรอก มันต้องฟังแล้วก็เข้าใจอ๋ออันนี้ต้องมีองค์ประกอบอันนี้อันนี้ประกอบอันนี้ เวทนาจิตธรรมก็ต้องมีกายมีเวทนาแล้วก็มีจิต แล้วก็ต้องมี ธรรมะ ที่จะรู้ประกอบไปจริงๆถ้าไม่งั้นคุณ ไม่รู้องค์ประกอบของมันเป็นกระบวนการที่มันจะต้องใช้ร่วมกัน มันขาดไปหล่นไปมันก็ บกพร่องมันก็ไม่ครบมันก็ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ นะ สรุปตรงที่ผู้พาหินเขา งงๆนี่ก็คือว่า ผู้ปฏิบัติธรรมกิเลสลดศูนย์ได้แล้วยังเป็นอยู่ ก็คือผู้ได้ ปรินิพพานแล้ว แต่ยังไม่ตาย ชนิดที่ตายอย่าง สูงสุด ตายอย่างสุญญต นิพพาน อนิมิตตนิพพานและก็อัปปนิหิตตนิพพาน
อันนี้
ตายอย่างนิพพานสามคือตายอย่างทำจิตศูนย์ไม่ตั้งนิมิต ไม่ตั้งจิตไม่มีนิมิตไม่สร้างนิมิตภพชาติอะไรไว้ แล้วก็ไม่ตั้งจิตอีกเลยจิตก็ไม่ตั้งที่สถานที่ก็ไม่ กำหนดภพชาติอะไรอีกเลย
ครับ
คุณตายด้วยสภาวะ สุญญตนิพพาน อนิมิตตนิพพานและอัปปนิหิตตนิพพานนี่แหละ
พระนิมิต ไม่ตั้ง
จิตของคุณก็จะสลายเป็นดินน้ำไฟลมเป็นปรินิพพาน นะนี่แหละคือทำปรินิพพานเป็นปริโยสารสุดท้าย ตายอย่าง นิพพานสามเนี่ย จิตพระอรหันต์ก็จะแยกไปเป็น ดินน้ำไฟลมไปเลย พระพุทธเจ้าท่านตรัสในปรมจารสูตรเองนั่นแหละว่า เหมือนท่านเองพวงมะม่วง ทั้งพวงถูกตัดพวง ตกลงแตกกระจายหายไปเลยมันไม่เป็นพวงมะม่วงกันอีก นะอย่างนี้เป็นต้นจะไม่เหลือพวงมะม่วงให้อีกแล้ว มันเอามารวมกันเองไม่ได้มันขาดมันแตกกันไปหมดแล้ว นั่นคือ ดับ เป็นศูนย์ชนิดปรินิพพานเป็นปริโยสาร แต่คุณทำให้กิเลสหมดแล้วศูนย์ได้แล้วตั้งแต่เป็น ตั้งแต่โลกอบายโลกกามโลกรูปโลกอรูปโลก ครบหมดทุกโลก ไม่มีโลกใดเหลืออีกแล้วคุณก็เป็นพระอรหันต์ แต่คุณยังไม่ตายคุณยังมีโลกที่คุณอาศัยอยู่เกิดหมุนเวียนอยู่ในโลกนี้ไป และเป็นผู้ที่ได้พระภูมิธรรม ขั้นอรหันต์อรหัตผลแต่จิตแล้วได้แล้วมันต้องได้จริงสมาธิจริงมีผลมรรคผลสมบูรณ์จริงมันจริง มันไม่ใช่ของพูดด้วยปาก ไม่ใช่หล่อแหละมันเป็นเรื่องจริง ทำอย่างให้ชัดเจนด้วยความรู้แล้วก็ปฏิบัติให้ตรงตามความจริงนั้นให้ครบบริบูรณ์เถอะ และคุณจะยืนยันได้
พระท่านครับ
เอาละก็ค่อยศึกษาไปเพราะฉะนั้นเมื่อได้แล้วคุณ
พระท่านครับ
ผาหินนี่งงเพราะเขาว่า เอ๊ะอะไรล่ะส่วนจักษุปัญญาญาณวิชาอาโลกนะผมฟังแล้วแต่ไม่ได้จดบันทึก มันยังไงคือเวลาตรัสรู้นี่จะต้องตรัสรู้ด้วยขณะ ตาเปิดจักษุ นะ ต้องมีตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสต้องมี ทวารเปิด เห็นอยู่มีแสงสว่างอาโลก แล้วก็ปฏิบัติทำให้เกิดปัญญาญาณวิชา นี่คือจักษุปัญญาญาณวิชาอาโลก การตรัสรู้ของพระเจ้าหรือว่าความรู้ของพระเจ้าที่จะ บรรลุธรรมด้วยคำว่าการรู้ด้วยการรู้ตามคำตรัสของพระเจ้าเนี่ยตรัสรู้คือรู้ตามคำตรัสสอนของพระเจ้า การจะบรรลุได้ ต้องมีครบองค์อย่างนี้ จักษุปัญญาญาณวิชาอาโลก นะ อ้าวได้ก็รู้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะไม่ เร็วนัก
ขอโอกาส
อ้าว
คือที่คุณผาหินเขางงเขาอ้างว่าเขาฟังผม พูด ไม่ตรงกับพ่อท่านครับ ที่ผมบอกว่าอาศัยภาวะศูนย์ ผมหมายถึงว่า ศูนย์เป็นที่พึ่งนะ เป็นที่พึ่งที่เราที่พึ่งเป็นหลักประกันแท้จริงเลย ผมก็ไม่ได้หมายกำหนดว่า ใช้หนึ่งที่มีชีวิต เป็นที่อาศัยก็แค่ตรงนี้เองครับพ่อท่านครับ คือศูนย์ผมหมายถึงว่าศูนย์นั้นเป็นหลักประกันเอาหลังพิงศูนย์ไว้เลยครับ <laughs> เอาหนึ่งเพื่อจะเอาหนึ่งเนี่ยไปหาสองที่ไหนก็ช่างแต่ว่าหลังเราต้องพิงศูนย์ผมหมายถึงอย่างนี้ครับ
ได้อย่างนั้นก็ได้เราสู้กันด้วยหนึ่งแล้วก็ตะลังพิงศูนย์เป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ช
ครับ ครับ เป็นหลักประกันแล้วอ่ะ
มันเป็นหลักประกันแล้วก็สู้กับสองสองมาจะกี่สองก็มาได้เดินนับคู่ชกมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
ครับ ครับ
หรือจะมาทีละสองทีสามก็ได้ถ้าเก่ง นะ เป็นอย่างนั้น